ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็วันนี้มีความยินดีมากที่ได้มาเจอท่านผู้ถือหุ้น ทุกท่านในที่นี้นะคะ ปกติปตท.จะไม่เคยจัดรายการแบบนี้เลยที่อันนี้ถือเป็นครั้งแรกจริงๆนะคะซึ่งต้องเรียนว่าอย่างนี้ค่ะว่าปตท.เนี่ยเป็นองค์กรใหญ่แล้วก็เราจัดพบกับนักวิเคราะห์ทุกไตรมาสที่บริษัทนะคะก็จะมีนักวิเคราะห์มาค่อนข้างเยอะมากเป็นร้อยนะคะก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเราก็คาดหวังว่า บทวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เนี่ยจะถึงมือของท่านอยู่แล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการที่เราได้สื่อสารกันโดยตรงก็น่าจะเป็นการเพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะให้ได้ เรียกว่าตอบคำถามที่คาใจทั้งหลายแหละโดยตรงนะคะก็ถือเป็นโอกาสอันดีแล้วก็มีความยินดีมากวันนี้เราก็จัดทีมมาเต็มที่นะคะพร้อมตอบคำถามก็เดี๋ยวขอแนะนำทีมงานนิดนึงนะคะ คุณกัญญามาศก็เป็นผู้จัดการส่วนอยู่ในฝ่ายผู้ลงทุนสัมพันธ์นะคะคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ ทางซ้ายถัดไปนะคะคุณเอธิตาค่ะ ก็เป็น พนักงานอาวุโสนักวิเคราะห์การเงินของเรานะคะฝั่งนี้ก็เป็นคุณธนพลค่ะ ก่อนที่จะเริ่ม presentation นะคะขอ เช็คเรตติ้งนิดหนึ่งว่าในที่นี้เนี่ยไม่ทราบว่ามีท่านใดที่ถือหุ้นปตท.อยู่แล้วคะ พอสมควรนะคะ แล้วท่านใดที่เคยถือแล้วเลิกถือไปแล้ว โอ้ไม่มีเลย คนที่คิดจะถืออะค่ะ กำลังจะมาฟังเนี่ยเพื่อว่าจะตัดสินใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีนะคะก็ <laughs> หรือแบบกำลังก้ำกึ่งอยู่ว่าไม่รู้เอาไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะ go through เราจะ นำเสนอ เน้นไปในเรื่องของ ผลประกอบการของปีที่ผ่านมานะคะรวมทั้งกลยุทธ์ในอนาคตของเราแล้วก็แผนการลงทุนอะไรต่างๆนะคะซึ่งต้องเรียนว่าอย่างนี้ว่าปตท.เนี่ยเป็นองค์กรใหญ่ซึ่งประกอบด้วยธุรกิจหลายเรื่อง ค่อนข้างซับซ้อนถ้าใครที่ ไม่ได้ติดตามข่าวของปตท.มากนะก็อาจจะสับสนว่าปตท.ทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะวันนี้ก็พยายามจะปูพื้นว่า เราทำอะไรบ้างแล้วแต่ละ segment แต่ละธุรกิจเนี่ยเราต้องดูอะไรนะคะ ก็เช็คเรตติ้งอีกครั้งหนึ่งใครที่รู้สึกว่าตัวเองเข้าใจปตท.ดี มีไหมคะ หรือว่าในระดับที่แบบว่ากล้าลงทุนนะเพราะว่าก็รู้ว่าจะตามตัวไหนอะไรแบบนี้ มีนะคะค่ะขอบคุณค่ะ คนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยอาจจะลงทุนไปโดยที่แบบตามเพื่อนไปอะเพราะว่ามันเป็นตัวเบอร์หนึ่งของตลาดก็ลงไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะที่มีความรู้สึกเนี้ยค่ะ ก็ไม่มีใครยกมือ ค่ะนะคะก็พยายามที่จะปูพื้นให้ได้พื้นฐานของภาพใหญ่แล้วก็ลงไปลึกในระดับหนึ่งนะคะแต่คงจะไม่สามารถลงลึกใน detail มากที่สุดเพราะว่าต้องยอมรับว่าของเรามันซับซ้อนจริงๆนะคะเอาเป็นว่าเริ่มเลยนะคะ หน้าแรกเนี่ย วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ overview แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆนะคะแล้วก็พูดถึง performance แล้วก็ roadmap ก็คือว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแล้วก็แผนการลงทุนรวมทั้ง outlook หมายถึงว่าภาพในอนาคตที่เรามองนะคะ ในภาพแรกจะดูหน้าตาเหมือนหน้ามึนงงนะคะแต่ว่าง่ายๆเดี๋ยวน้องเดินชี้ตามนะคะคือในขาที่ เราจะพูดถึง oil balance กับ gas balance ในประเทศก่อน oil balance หมายความว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีการ รับประทานน้ำมันนะคะและแก๊สนะคะทั้งสองอย่างเอาทีละชิ้นเอาชิ้นน้ำมันก่อนน้ำมันเนี่ย ประเทศไทย ใช้น้ำมันประมาณ1ล้านบาร์เรลต่อวัน ถ้าจะเทียบกับโลกทั้งโลกเนี่ยโลกใช้ประมาณสัก83ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะเรานี่ไม่ถึง 1% นะน้อยมาก อเมริกาเอาเป็นว่าแถบอเมริกาแล้วกันทวีปอเมริกาเนี่ยใช้เยอะที่สุดประมาณ 34% 36% นะคะเอเชียทั้งหมดเลยใช้ประมาณ 34% ก็คือเรียกว่า1ใน3นะคะ ยุโรปใช้ประมาณ 13% แล้วที่อื่นๆรวมกัน 12% นะคะประเทศไทยใช้นิดเดียวแต่ว่าเราไม่มีแหล่งน้ำมันของตนเอง หรือมีก็น้อยมากนะคะในภาพนี้จะให้ดูว่าเวลาที่เราพูดถึงการใช้น้ำมันเนี่ยเราต้อง import 80% คือเอามาจากตะวันออกกลางเพราะว่าตะวันออกกลางเป็นแหล่งที่มีน้ำมันเยอะที่สุดนะคะเพราะฉะนั้น848,000 บาร์เรลต่อวัน 848,000 บาร์เรลต่อวันเนี่ยคือสิ่งที่เราต้อง import เข้ามา เรามีแหล่ง ในประเทศอยู่บ้างสัก 20% คือสัก 200,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ 20% ตัวนี้มันมีเป็น crude บ้างแต่มันมีตัวใหญ่ๆคือ condensate นะคะ condensate ก็คือน้ำมันที่เจอในหลุมแก๊สนะคะเอาคร่าวๆแบบนั้นทั้งหมดเนี่ยปตท.จะทำหน้าที่เป็นปตท.เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ เกือบจะทั้งหมดของการรับน้ำมันเพื่อจะส่งให้โรงกลั่น ทำการกลั่นนะคะทำไมถึงพูดเช่นนั้นเพราะว่า ประเทศนี้มีโรงกลั่นอยู่7โรงปตท.ถือ หุ้นในโรงกลั่นพวกนี้ประมาณ5โรงแต่เราไม่ได้ถือ 100% เราถือ49บ้าง48บ้าง30กว่าบ้างนะคะ ในนี้ก็จะมีที่เราถือก็มีไทยออยล์ มี PTT Chemical ซึ่งเขาเพิ่งควบรวมก็จะมี PTT AR ซึ่งมีโรงกลั่นอยู่นะคะไอ้ส่วนนั้นแล้วก็มี Star Petroleum Refinery ตัวนี้เป็นตัวที่เราร่วมทุนกับเชฟรอน เชฟรอนถือ 64% เราถือ 36 นะคะแล้วก็มี IRPC แล้วก็มีบางจากนะคะเราถือหุ้นในพวกนี้เวลาเรา supply crude ให้เขาแล้วก็ supply ตามสัดส่วนหมายถึงว่าสมมุติเราถือ 49 เราก็มีหน้าที่ช่วยซื้อน้ำมันให้เขาไปกลั่นประมาณสัก 49% ทำนองนั้นนะคะ พอได้ Product ออกมาเนี่ยก็จะเรียกว่าน้ำมันสำเร็จรูปน้ำมันสำเร็จรูปก็ใช้ในตลาดประเทศไทยประมาณสัก 20% บางส่วนก็มีส่งออกบ้างเช่นมันสเปคไม่ได้ในประเทศไทยไม่ให้ใช้อะไรก็ว่าไปนะคะคร่าวๆก็คือประมาณนี้นี่คือน้ำมัน ทีนี้ด้านแก๊สบ้าง ด้านแก๊สเนี่ย เราใช้ทั้งหมดประมาณ 4,100 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ตัวนี้ก็จำเป็นไอเดียไว้ละกันนะคะถ้าจะเทียบเป็นน้ำมันก็อาจจะ สัก 600,000 บาร์เรลต่อวันทำนองนั้นนะคะ ไอ้แก๊สนี่จะต่างกับน้ำมันคือแก๊สเนี่ยเรามีในประเทศเยอะ เยอะนี่คืออยู่ในอ่าวไทยตรงอ่าวไทยนี่ที่เรียกว่า indigenous gas ก็คือใน local เนี่ยประมาณสัก 78-80% นะคะเรา import 20% จากพม่าพม่าจะมีแหล่งที่เรียกว่ายาดานากับเยตกุล ถ้าท่านนึกภาพแผนที่ประเทศไทยก็คือว่าข้างบนบน เข้ามา ทางตะวันตก นะคะบนบนประเทศเนี่ยจากพม่าเข้ามามีท่อก๊าซแล้วจากอ่าวไทยที่เป็น 78% เนี่ย ก็มีท่อก๊าซ3ท่อใหญ่เป็นท่อหลักนะคะจะมีท่อเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3ซึ่งปตท.ก็ลงทุนสร้างมาตั้งนานละเส้นที่1ก็เรียกว่า30กว่าปีนะคะเพื่อจะเอาแก๊สจากในอ่าวเนี่ยขึ้นมาขึ้นไปที่ไหนขึ้นไปที่โรงแยกแก๊สนะคะเรามีโรงแยกแก๊สถึงปัจจุบันเนี่ย6โรง โรงแยกแก๊สทำหน้าที่อะไรโรงแยกแก๊สก็จะทำหน้าที่เหมือน แยก carbon content เนี่ยเขาเรียกว่าคือในแก๊สในอ่าวไทยเนี่ยเขาเรียกว่า wet gas wet gas หมายความว่ามันจะมีสารประกอบคาร์บอน ต่างๆที่เรียกว่า C1 C2 C3 C4 ซึ่งคุณสมบัติไม่เหมือนกันและมีคุณค่าเพิ่มที่ไม่เหมือนกันนะคะใน C1 C2 C3 C4 เนี่ย ก็คือC1 คือมีเทนเวลาที่เราแยกออกมามันจะมีมีเทนนะคะมีเทนตัวนี้จะวิ่งไปที่โรงไฟฟ้า หลักๆแล้วไปเป็นเชื้อเพลิงให้โรงไฟฟ้า อีเทนโพรเพนก็คือ C2 C3 ส่งไปให้ปิโตรเคมี เป็นวัตถุดิบเพื่อจะไปทำต่อไปเพิ่มมูลค่าต่อนะคะแล้วก็มี LPG LPG ก็คือ เอาโพรเพนกับบิวเทนผสมกัน โพรเพนก็คือ C3 บิวเทนคือ C4 ผสมกันออกมาเป็น LPG LPG ไปทำอะไรก็เอาไปเป็น เชื้อเพลิงในบ้าน แก๊สหุงต้มในบ้านเนี่ยค่ะคือ LPG หรือตอนนี้เราก็พอราคามันต่ำมากเนี่ยก็รถแท็กซี่ก็เอาไปใช้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวว่ากันต่อไปนะคะเอาเป็นว่า LPG หลักๆแล้ววัตถุประสงค์คือใช้ในครัวเรือนอันนี้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นโรงแยกแก๊สก็จะแยกแก๊สออกมาได้4ชนิดหลักๆคืออีเทนโพรเพน LPG NGL แล้วเหลือมีเทนวิ่งไปโรงไฟฟ้านะคะทีนี้ถ้าดูจากลายข้างล่างตรงไปลาย784ตรงนี้นะคะตรงนี้คืออะไรก็คือว่า กำลังการผลิตของโรงแยกแก๊สเนี่ยขณะนี้ เราแยกได้จำนวนหนึ่งคือเรามีจำนวนแค่6โรงอ่ะมันก็แยกได้แค่ 2,600 กว่าล้าน2,400 กว่าล้านลูกบาศก์ฟุต per day ใช่ไหมคะ ส่วนหนึ่งจะต้องบายพาสวิ่งตรงไปที่โรงไฟฟ้าเลยหรือไปเป็น เชื้อเพลิงให้กับโรงงานอุตสาหกรรมหรือเอาไปเป็น NGV นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็น wet gas ซึ่งมี carbon content ผสมอยู่ซึ่งยังไม่ได้แยกเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ประเทศนี้ก็เหมือนกับว่าเอา wet gas ไปใช้ คุณค่าไม่เต็มที่อยู่ส่วนหนึ่ง นะคะอันนี้คือข้อที่ควรจะทราบนะคะว่าเราไม่ได้ใช้แก๊สในอ่าว ให้มันมีมูล